ดราม่าเจนี่ใส่ชุดอะไรก็ผิดเผยสาเหตุไม่ออกจากบ้านสี่ปีเป็นตัวแม่ตัวมัมของวงการบันเทิงสำหรับเจนี่อันพาดที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสดราม่าเมื่อเธอได้ลงรูปพร้อมกับแต่งตัวสวยอวดหุ่นของเธอและเธอมีวินัยในการดูแลตัวเองเป็นอย่างอย่างมากล่าสุดสาวเจนี่ได้มาออกในรายการรายการแฉโดยทางสาวเจนี่ได้เล่าว่าเธอไม่ออกจากบ้านนานสี่ปีสาเหตุเพราะอยู่กับลูกสาวมีลูกเหวงลูกอยากหอมแต่ลูกไม่มีพี่เลี้ยงด้วยช่วงนั้นเหมือนโควิดแรกแรกก็กลัวด้วยดูแลทุกอย่างเองทั้งหมดสั่งอาหารมาก็แช่แดดไว้ข้างนอกไม่รู้ว่าเขาติดกันทางไหนอาหารไว้ข้างนอกก่อนไม่กลัวอาหารเย็นด้วยย้อนเล่าไปสมัยก่อนเวลาสั่งเค้กก็บอกไม่แบ่งนะจะกินคนเดียวหนึ่งชิ้นตอนไปงานแต่งงานหมากคิมชุดนั้นก็ดีมากๆเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของไทยแต่ทัวร์ก็ลงอีกแต่ก็รู้สึกชินเรายิ้มให้ทุกคนเวลาจะออกงานก็จะเรียมไว้หลายชุดว่าจะใส่ชุดไหนดีเสื้อผ้ารีดเองเพื่อความป้าสมมุติถ้าจะมีงานก็จะกลับไปเรียมแล้วว่าจะใส่อะไรบ้างใดแล้วแขวนไว้ทุกอย่างต้องเนียบที่บ้านไม่มีห้องแม่บ้านมีแค่แม่บ้านมาถูพื้นกลับบ่ายๆไม่มีแม่บ้านประจำที่บ้านแต่งงานแล้วก็ไม่ได้ตามใจลูกไม่มีพี่เลี้ยงการเลี้ยงด้วยตัวเองเขาจะฟังแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ